สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำยานะครับล้างโซ่แล้วก็เคลือบโซ่นะครับ ในราคาที่ถูกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ ขวดที่ใช้นะครับ มันจะเป็นมาเป็นขวดพลาสติกนะฮะ เราต้องไปหาป๊อกกี้มาใส่น้ำยาฉีดโซ่นะฮะ เพราะว่ามันราคาถูกนะฮะ มันก็เลยต้องใช้ยากหน่อย ส่วนนี้เป็นจาระบีนะฮะ จาระบีเอาไว้หล่อลื่นโซ่นะครับ ตอนนี้ก็โซ่ค่อนข้างจะดำและเขอะแล้วก็หนักมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกด้วย ก็จะมีขี้ดินสิ่งต่างๆ สกปรก แล้วก็หนักทำให้รถขับขี่มีเสียงดังนะฮะ ก็เราก็ต้องทำการล้างนะครับ ก็นี่ก็จะมาลองล้างให้ดูนะครับว่าจะพอเอาอยู่ไหมนะครับสำหรับในราคาแค่นี้นะนี่กระป๋อกกี้เราเตรียมใส่ไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เราเตรียมที่จะฉีดล้างทำความสะอาดกันต่อไปนะครับ อันนี้เราก็ทำการฉีดนะครับ ในนั้นก็บอกให้ฉีดค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเอาน้ำล้างนะครับ ก่อนเอาน้ำล้างก็ต้องเอาแปรงขัดก่อนนะฮะ เนี่ยค่อยๆขัดไปนะครับ ตอนนี้ก็ล้างแบบไม่มีสแตนเนาะ ทุกทีผมจะล้างแบบมีสแตนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีสแตนนะครับ หลังจากที่เราขัดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่า มันสะอาดแค่ไหนนะครับ ในราคาแค่นี้นะครับ ก็ขวดหนึ่งก็น่าจะใช้ได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Let's Go Story ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ